สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมจะมาลองเอามอเตอร์กระดิ่งนะครับทั้ง6ตัวฮะมาใส่เรือลำนี้นะครับผมโดยที่เอามอเตอร์กระดิ่งนะครับ 3200kv เนี่ยมาต่อใส่เพลาเส้นเดียวกันนะครับผมนะครับมาดูซิว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับเรือลำนี้นะครับก็เพิ่งทำเสร็จหมาดๆเลยนะครับผมสีเพิ่งจะแห้งนะครับลำใหญ่กว่าเรือกระดิ่งเยอะเลยนะครับขนาดลำนะครับกว้าง 22 เซนนะครับความยาวนะครับจะอยู่85 เซนนะครับ ใหญ่มากครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับท่านผู้ชมว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับมอเตอร์กระดิ่ง6ตัวนะครับ มาดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วนะครับ ก็ตั้งเซตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ค่อยๆเซตไปทีละตัวนะครับ ให้มันหมุนไปทางเดียวกันนะครับ ใช้ speed ทั้งหมด 6 ตัวครับ มอเตอร์ 6 ตัวครับ ก็จะใช้แบต ทั้งหมด 6 เซลล์นะครับ แบ่งเป็นฝั่งละ 3 เซลล์นะครับ 3 เซลล์ก็ มาเลี้ยงฝั่งเดียว แล้วก็อีก 3 เซลล์ก็ไปเลี้ยงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ลองฟังเสียงดูนิดนึงครับ โอ้โหเสียงสนั่นเลยครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปลอง test ลงน้ำกันดีกว่า จะวิ่งแรงแค่ไหนครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวมาชมกันครับ มาครับคุณผู้ชม มาลองกันครับที่ประจำของเราก็ บ่อข้างวัดนะครับผมจะวิ่งเป็นยังไงไม่รู้นะครับจะสู้มอเตอร์ตัวเดียวได้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็เป็นการทดลองนะครับเอามอเตอร์6ตัวมาลองนะครับวิ่งดีไม่ดีก็ดูเอานะครับการทดลองเล่นๆมาดูกันก่อนที่จะทดสอบนะครับเดี๋ยวผมลองเอาจุ่มน้ำดีกว่าว่ามันลอยหรือเปล่าเพราะว่าเรือผมเนี่ย ต่อเป็นแบบกล่องสูญอากาศมานะครับ แต่ว่าดูจากแบตดูจาก speed มอเตอร์แล้วหนักมากครับ ถ้าจมไปนี่หมื่นกว่าบาทหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองจมน้ำดูก่อนลอยเปล่า
อุ้ย
ลอยอยู่
ลอยเหรอลอยแบบหาไม่เจอ
ลอยเกือบจม มา เสียบแบตก่อน เอาวิ่งไปอย่าลืมซูมเลยนะอย่าลืมซูมออกเลย ลองทดสอบวิ่งช้าๆดูก่อนครับ ปลาตัวใหญ่ น่าลอยเลย เช็คมอเตอร์ speed ครับ ปกติดีครับ มันเลี้ยวไม่ค่อยไปนะครับ ลองใหม่ เทอร์โบหลุด ปิดก่อน แบตหาย
อ๋อ
แบตหายไปแล้ว ไปแล้วแบต1,000ไม้หัก ไม้หักไปเลย ไปแล้วครับท่านผู้ชมแบต1,000ผม <laughs> ความแรงนะครับดูความแรงก็น่าจะพอๆกับมอเตอร์กระดิ่งตัวเดียวนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าใบมันเล็กด้วยแหละครับใบ40 มิลนะครับกำลังมอเตอร์มันน่าจะเหลือๆน่าจะต้องเพิ่มใบให้แบบ50เลยป่ะ <laughs> โอเคครับท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับมอเตอร์กระดิ่ง6ตัวครับมาทำให้ดูนะครับผมมาทำให้ดูทำให้ชมเล่นๆขำๆกันอลังการมากโอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมหาตังค์ซื้อแบตก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า น่าจะ เอาใหม่ หาแบตมาใส่ใหม่แล้วก็ เพิ่มขนาดใบให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อกี้นี้บินเลยขนาดเอาแบตไว้หน้าๆ ก็โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรกันอีกก็ฝากคอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ